ผมกอบศักดิ์ วันธงไชยครับคณบดีคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็วันนี้อยากจะมานำเสนอนะครับ แชร์ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแผนการจัดการเชื้อเพลิง เราควรจะทำกันอย่างไรนะครับ มีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหน แล้วถ้าจะทำเนี่ยเราควรจะต้องคำนึงถึงประเด็นอะไรบ้าง ผมตั้งชื่อเรื่องของผมนี้ว่าแผนการจัดการเชื้อเพลิงในชุมชนนะครับ อะไรทำไมและอย่างไร การจัดการเชื้อเพลิงคืออะไรครับหลักการของการจัดการไฟป่าในสากลที่เขาคำนึงถึงและทำกันทั่วโลกเนี่ยเราจัดการที่ตัวเชื้อเพลิงเป็นหลัก มันก็จัดการได้อยู่ 3 รูปแบบครับ ก็คือจัดการเรื่องของการลดเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นการชิงเก็บ หรือเผาตามกำหนดที่เรากำลังวางแผนที่อยากจะทำกันในบางพื้นที่ในปัจจุบัน นะครับสองคืออาจจะเป็นการเรื่องของการตัดทอนความต่อเนื่องของเชื้อเพลิง นะครับ เช่น การทำแนวกันไฟ หรือแม้แต่การจัดการพื้นที่ในเชิงภูมิทัศน์นะครับ บางพื้นที่เป็นพื้นที่เกษตร บางพื้นที่เป็นพื้นที่ป่า บางจุดเป็นแหล่งน้ำนะจัดการในเชิงภูมิทัศน์ทำให้ขาดความต่อเนื่องของเชื้อเพลิงนะ อันที่3คือเรื่องของการเปลี่ยนเชื้อเพลิง หรือแม้แต่แนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 เกี่ยวเรื่องของป่าเปียกป้องกันไฟป่า ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในการเปลี่ยนเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่ง ทำไมถึงมุ่งที่เชื้อเพลิงครับ ถ้าเรามองที่ตัวปัจจัยนะครับที่มีผลต่อเรื่องพฤติกรรมของไฟเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศภูมิอากาศนะครับ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะไปปรับไปเปลี่ยนหรือไปดำเนินการอะไรได้มากมายนัก แต่ว่าตัวที่เป็นเชื้อเพลิงนะซึ่งเป็น1ใน3ของปัจจัยที่สำคัญเนี่ยเราสามารถจัดการได้ใน3รูปแบบที่ผมพูดมาถึงมาเมื่อสักครู่นี้นะเพราะฉะนั้นการจัดการเชื้อเพลิงจึงมุ่งไปที่นั่นนะครับทีนี้ผมได้ให้ตัวเลขสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่เข้าสู่ดีเทลข้างใน ในบ้านเราเนี่ยนะครับมันมีระบบนิเวศป่าไม้อยู่หลากหลายนะครับ มีระบบนิเวศไร่หมุนเวียนนะครับ หรือแม้แต่สวนป่าต่างๆเนี่ยเรามีการศึกษาข้อมูลของปริมาณเชื้อเพลิงในแต่ละระบบนิเวศเอาไว้นะครับ อย่างตัวเลขที่ผมวงแดงๆไว้ให้ดูนะครับ อย่างเช่นป่าเต็งรังเนี่ยซึ่งเข้าใจว่าส่วนใหญ่ จะเป็นพื้นที่ที่พวกเราเนี่ยมุ่งหวังที่จะมีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยวัตถุประสงค์ที่หลากหลายนะครับ ป่าเต็งรังเองก็มีเชื้อเพลิงอยู่ประมาณนี้ประมาณครึ่งตันนะครับถึง2ตันต่อไร่ ป่าเบญจพรรณก็เช่นเดียวกันอยู่ประมาณครับ ครึ่งตันถึง 1.5 ตันต่อไร่ นะครับ หรือว่าสวนป่าสักนะครับทางเหนือจะมีเยอะนิดนึงนะครับเชื้อเพลิงก็อยู่ประมาณเนี่ยครับประมาณ ครึ่งตันนะครับถึง1ตันต่อไร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ให้เอาไว้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับพวกเรา ถามว่าแล้วในกระบวนการบริหารจัดการเชื้อเพลิงมันคงมีวิธีการที่หลากหลายเดี๋ยวผมจะพูดถึงในรายละเอียดให้ฟังนะครับ ถามว่าแล้วการจัดการเชื้อเพลิงด้วยไฟเนี่ยทำไมต้องทำ นะเราจะเห็นว่าจริงแล้วการจัดการเชื้อเพลิงด้วยการเผาเนี่ยในบริบทต่างๆในภูมิทัศน์ป่าไม้นะครับ มันมีเป้าหมายการเผาอยู่หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นการเผาเพื่อลดความเสียหายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็คงจะทำกันบริเวณที่ใกล้ๆพื้นที่อยู่อาศัย ใกล้ๆพื้นที่เกษตร หรือแม้แต่ในพื้นที่สวนป่าหรือในป่าชุมชน การเผาเพื่อการเตรียมพื้นที่ทางการเกษตร แน่นอนนี้จะโฟกัสไปที่ตัวบริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตรส่วนใหญ่ การเผาบางครั้งเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับเช่นการเผาเพื่อควบคุมโรคและแมลงนะโดยเฉพาะยิ่งในบริบทของสวนป่า การเผาเพื่อเก็บหาของป่าก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของการจัดการเชื้อเพลิงนะครับในบางจุดบางบริเวณ ในทางด้านของนิเวศวิทยาเองในทางป่าไม้นะครับการเผาเพื่อรักษาระบบนิเวศและสัตว์ป่าก็มีความจำเป็นในบริเวณที่เป็นทุ่งหญ้าสำหรับสัตว์ป่าก็ต้องมีการจัดการ ทุ่งหญ้าบริเวณนั้นด้วยหลากหลายวิธีรวมทั้งการใช้ไฟ สุดท้ายเรื่องของกับปศุสัตว์ก็เช่นเดียวกันฮะก็อาจจะมีการใช้ไฟเพื่อทำให้เกิดหญ้าระบาดเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลความจำเป็นนะครับในการที่จำเป็นต้องใช้ไฟที่เราอาจจะสามารถอธิบายให้กับสังคมได้พอจะเข้าใจได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เรื่องของการจัดการเชื้อเพลิงเนี่ยผมมองว่าในอนาคตไม่ว่าจะจัดการเชื้อเพลิงด้วยอะไรก็ตามด้วยวัตถุประสงค์ใดก็ตามเนี่ยเราต้องเน้นการจัดการที่มีความแม่นยำ นะครับมีความแม่นยำสูงการจัดการนั้นจะต้องเป็นการจัดการที่ผมมักจะใช้คำนี้เสมอว่าไม่เหมาเข่งนะครับจะไม่สามารถใช้วิธีการเดียวกันในทุกๆที่ได้นะครับแล้วก็ต้องมีการพยายามนะใช้เทคโนโลยีหรือโดยเฉพาะยิ่งแอปพลิเคชันที่ปัจจุบันภาครัฐมีอยู่เนี่ยต้องพยายามใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้ให้มากๆขึ้นนะครับเพื่อทำให้เกิดความมั่นใจโดยเฉพาะยิ่งจากหน่วยงานภาครัฐนะครับที่เขาอาจจะมีความกังวลในเรื่องของการ จัดการเชื้อเพลิงของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามทำให้เขาเห็นว่า กิจกรรมของเราเนี่ยมันมีความปลอดภัย สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องอยู่เรื่องนึงคือการทบทวนนโยบายการชิงเผาสิ่งที่ผมต้องการให้ทบทวนก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้คำว่านโยบายเรื่องการชิงเผาเนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจนเราปล่อยนโยบายนี้ออกมาแต่ว่าเรายังไม่มีรายละเอียดของการดำเนินการที่ชัดเจนไม่มีข้อควรระวังนะครับหรือว่าอะไรต่างๆที่จะต้อง concern ให้มากๆเนี่ยยังไม่พร้อมมากพอมันต้องมีการทบทวนเรื่องนี้ให้อย่างเร่งด่วนนะครับ สำหรับการจัดการเชื้อเพลิงด้วยไฟต้องทำอย่างไรนะครับผมอยากจะมานำเสนอในบางแง่มุมนะครับแน่นอนว่าผมเชื่อว่ามันจะไม่ครบทั้งหมดหรอกเพราะผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องใหม่ในการปฏิบัติของพวกเราที่จะทำให้เป็นจริงเป็นจังแต่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ที่ในหลายๆพื้นที่ทั่วโลกเขาทำกันมาเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเรียนรู้กันไปครับว่าถ้าเราจะจัดการเชื้อเพลิงด้วยไฟโดยชุมชนนะครับอยากจะดำเนินการเนี่ยเราควรต้องมีข้อมูลที่จำเป็น ต้องมีข้อมูลที่ต้องทราบหรือประเด็นอะไรที่เราต้องคำนึงถึงในกระบวนการการจัดทำแผนการจัดการเชื้อเพลิงเพื่อทำให้ภาครัฐเขาเกิดความมั่นใจครับว่าเรา มีความอะไรฮะมีความเป็นมืออาชีพเพียงพอมีความตระหนักเพียงพอถึงการใช้ไฟซึ่งเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างที่จะ สุ่มเสี่ยงนะครับต่อ หลายๆเรื่อง สำคัญมากคือหลักการพื้นฐานที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าเรามุ่งเน้นที่เรื่องของการจัดการเชื้อเพลิงเป็นหลักอย่างที่ผมได้นำเรียนเบื้องต้นไปแล้ว2นะครับในการจัดการเชื้อเพลิงจะด้วยไฟเนี่ยสังคมพืชแต่ละระบบนิเวศมีความต้องการไฟมีความทนทานต่อไฟได้แตกต่างกันนะครับจะไปเหมารวมเหมือนกันไม่ได้ และ3การจัดการไฟแน่นอนว่าเมื่อไรก็ตามเมื่อเราติดไฟขึ้นต้องยอมรับเพราะว่าจะต้องเกิดหมอกควันขึ้นอย่างแน่นอน แต่มันจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับวิธีการในการบริหารจัดการตรงนี้นะครับไม่มีทางนะที่เราจุดไฟแล้วจะไม่เกิด PM 2.5 มันเป็นไปไม่ได้สุดท้ายคือไฟเนี่ยทำให้มีการสูญเสียคาร์บอนแน่นอนนะซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ตอนนี้พวกเรามักจะพูดถึงการเรื่องของการเก็บกักคาร์บอนการสูญเสียคาร์บอนจากภาคป่าไม้จากไฟป่าแล้วก็ตามนะครับแน่นอนครับการเผาทำให้เกิดการสูญเสียคาร์บอนแน่นอนแต่หลังจากนั้นนะครับเมื่อป่าได้รับการฟื้นฟูกลับมาโดยธรรมชาติการเก็บกักคาร์บอนก็จะค่อยๆฟื้นตัวกลับมาผ่านกระบวนการเติบโตและการพัฒนาของสังคมพืชอันนี้เป็นหลักที่อยากให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าการจัดการเชื้อเพลิงด้วยการเผามันต้องมี4 3 4 ประเด็นนี้แน่ๆนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วในกระบวนการในการทำงานในการวางแผนการจัดการเชื้อเพลิงของพวกเราเนี่ยนะครับ เราควรจะต้องมีข้อมูลหรือเราควรจะต้องตระหนักหรือคำนึงถึงประเด็นอะไรบ้าง ก็มีอยู่ 5-6 เรื่องครับเรื่องแรกคือเป้าหมายต้องชัดเจนนะครับขอบเขตพื้นที่ของการเผาจะต้องชัดเจนวันเวลานะครับการเตรียมการแผนการและการดำเนินการในวันเผานะครับและหลังจากเสร็จสิ้นการเผาต้องทำอย่างไรนี่คือ 5-6 ประเด็นที่ผมคิดว่าเราควรต้องให้ความ คำนึงถึงในการจัดทำแผนการจัดการเชื้อเพลิงในชุมชนของเราถ้าจะต้องมีการวางแผนการชิงเผา เราดูทีละประเด็นครับ ในเรื่องของเป้าหมายของการเผาต้องชัดเจนนะครับว่าเป้าหมายของการเผาของเราเนี่ยทำไปเพื่ออะไร นะครับซึ่งเป้าหมายของการเผามันมีหลากหลายมากซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยการเผาของเรามักจะมีเป้าหมายสำคัญคือเรื่องลดความเสี่ยงนะครับลดปริมาณเชื้อเพลิงลงนะครับแต่ว่าในทางป่าไม้เองเนี่ยนะครับการเผาก็มีเป้าหมายเพื่อวัตถุประสงค์ทางด้านการเตรียมพื้นที่การสืบพันธุ์ตามธรรมชาติของไม้เยอะแยะในเรื่องของสัตว์ป่าก็มีการเผาเพื่อ ปรับปรุงแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าซึ่งอาจจะเป็นเป้าหมายของหน่วยงานภาครัฐนะครับ กำจัดพันไม้ที่ไม่ต้องการและรักษาโครงสร้างป่าเอาไว้นะเช่นป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณควบคุมโรคและแมลงนะครับเพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงานเพื่อการจัดการทุ่งหญ้าและปศุสัตว์ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของเป้าหมายหลักๆนะครับที่เราต้องเขียนให้ชัดซึ่งผมเชื่อว่าจะมีอีกเป้าหมายหนึ่งในปัจจุบันคือเรื่องของเป้าหมายของการจัดการเชื้อเพลิงเพื่อการเก็บหาของป่านะเราต้องเขียนให้ชัดว่าเราทำเพื่ออะไรนะครับเป้าหมายนี้ต้องชัดเจนเพราะเมื่อเป้าหมายชัดเจนเนี่ยวิธีการต่างๆที่ตามมามันก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น อันที่สองคือเรื่องของการกำหนดขอบเขตของการเผาขอบเขตที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะตัวขนาดพื้นที่อย่างเดียวนะครับมันมีหลายเรื่องที่เราควรต้องกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนอะไรบ้างครับที่เราจำเป็นจะต้องมีนะครับจะต้องให้ความสำคัญ พื้นที่เสี่ยงอยู่ตรงไหน ผมเชื่อว่าชุมชนทราบดีเพราะตรงนี้คือจุดที่เราต้องมีขอบเขตที่ชัดเจนนะว่าพื้นที่เสี่ยงมันอยู่ตรงไหนการใช้ที่ดินของบริเวณตรงนั้นเป็นอย่างไรบ้างมีป่ามีพื้นที่เกษตรมีพื้นที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆอยู่ตรงไหนขอบเขตการปกครองขอบเขตการบริหารจัดการพื้นที่ในแง่ของการปกครองหรือในแง่ของการบริหารจัดการพื้นที่ในเชิงป่าไม้ต้องมีเส้นทางคมนาคมทั้งในและรอบพื้นที่สภาพภูมิประเทศในบริเวณพื้นที่จัดการของเราเป็นอย่างไรเราควรจะมีข้อมูลเหล่านี้ประกอบที่สำคัญอีกอันคือเรื่องของแหล่งน้ำครับ แหล่งน้ำเป็นตัวแปรสำคัญเรื่องของการควบคุมไฟสังคมพืชและลักษณะโครงสร้างของเชื้อเพลิงนะครับเราควรจะต้องทราบเพราะว่าตัวเชื้อเพลิงคือตัวปัจจัยสำคัญที่เราจะต้องใช้ในการบริหารจัดการถูกไหมครับ รวมถึงอัตราการสะสมของเชื้อเพลิงของพื้นที่เรามีมากน้อยขนาดไหนในแต่ละปีแต่ละเดือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่มีความวิกฤต ธันวามกราคมกุมภามีนาช่วงไหนเป็นช่วงที่มีอัตราการสะสมของเชื้อเพลิงมากสุด ลักษณะเชื้อเพลิงเป็นอย่างไรนะเชื้อเพลิงในพื้นที่ที่เราจะบริหารจัดการมันมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรส่วนใหญ่เป็นใบไม้หรือส่วนใหญ่เป็นหญ้าหรือส่วนใหญ่เป็นไม้พื้นล่างไม้พุ่มสิ่งเหล่านี้คือตัวแปรสำคัญสำหรับการวางแผนการจัดการเชื้อเพลิง การเผาครั้งล่าสุดในพื้นที่หรือพื้นที่ที่ถูกเผาซ้ำซากเป็นอย่างไรนะที่ตั้งบ้านเรือนสถานที่สำคัญอยู่ตรงไหนนี่คือขอบเขตในเชิงแมปในเชิงแผนที่ที่ผมว่าการวางแผนต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ประเด็นถัดมาคือเรื่องของวันเวลานะครับในการเผาเราจะกำหนดวันเวลาในการเผาอย่างไรนะครับก็จะมีข้อมูลประกอบหลายตัวที่จะเป็นตัวบอกแล้วว่าเราจะขอ อนุญาตในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงของเราในช่วงไหนซึ่งข้อมูลสำคัญที่จะต้องรู้จะต้องมี ก็คือข้อมูลอุตุนิยมวิทยาในพื้นที่ครับ ทั้งข้อมูลที่เป็นข้อมูลค่าเฉลี่ยในระยะยาวๆที่ผ่านมาช่วง10ปี20ปี นะครับแล้วข้อมูลค่าเฉลี่ยในช่วงเวลาที่เราจะทำการเผานะครับข้อมูลเหล่านี้ถามว่าได้มาจากไหนได้บ้าง นะครับสถานีอุตุนิยมวิทยาที่ใกล้เคียงของพื้นที่ของพวกเรานะครับน่าจะเป็นแหล่งที่สามารถช่วยในการหาข้อมูลเหล่านี้ได้หรือถ้าจำเป็นนะผมเองก็อยากจะแนะนำชุมชนเหมือนกันครับในการที่เราควรจะมีสถานีตรวจวัดอากาศแบบคร่าวๆในพื้นที่ของชุมชนของตัวเองซึ่งปัจจุบันเนี่ย สถานีตรวจวัดอากาศแบบง่ายๆเนี่ยมันมีจำหน่ายทั่วไปซึ่งราคาไม่ได้แพงมากแต่เป็นข้อมูลประกอบสำคัญนะที่เราจะได้ช่วยตัดสินใจในการ ขออนุญาตในการจัดการเชื้อเพลิงของเราได้ ข้อมูลสำคัญอีกอันคือเป็นข้อมูลการพยากรณ์สภาพอากาศนะครับในวันที่เราจะทำการเผาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของสภาพของลมนะหรือว่าลักษณะของโอกาสที่จะเกิด การกักตัวของฝุ่นหรือหมอกควันนะครับที่จะเกิดขึ้นจากกระบวนการเผา ข้อมูลดัชนีความแห้งแล้งนะครับในภาพรวมของพื้นที่รวมทั้งคำสั่งหรือประกาศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเผาในพื้นที่ของเราเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้เราควรต้องศึกษาให้รอบคอบนะครับให้ชัดเจน หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาที่ผมคิดว่ากระบวนการจัดการแผนจะทำแผนควรต้องคำนึงถึงคือเรื่องของการเตรียมการนะครับแผนการเตรียมการเราพร้อมหรือยังนะครับ เรามีการประชุมเตรียมการหารือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในทุกๆภาคส่วนหรือยัง แผนการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราได้คุยหารือเขาหรือยัง วิธีการเผาเราเตรียมการแล้วหรือยังว่าวิธีการเผาของเราจะทำวิธีการเผาอย่างไรแผนการ บังคับบัญชาการจัดการไฟของเราในระหว่างที่เผาเราจะมีกระบวนการในการบังคับบัญชากันอย่างไรการระบบการสั่งการเป็นอย่างไรหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเราจะทำอย่างไรยกตัวอย่างนะแผนการจัดการจุดนะครับแผนการควบคุมนะครับกำหนดหน้าที่ในทีมงานการบังคับบัญชาที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่แล้วแล้วถ้าหากเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นมาล่ะ เราจะทำอย่างไรเมื่อเผาเสร็จแล้วเนี่ยเรามีการติดตามไหมเรามีการทำอย่างไรให้เขามั่นใจว่าการเผาของเรามันจบภายในพื้นที่ตรงนั้นอย่างแน่นอนไม่มีกระบวนการที่มันอาจจะลุกลามไปแล้ว ในแผนงานครั้งต่อๆไปถ้าจะต้องมีการดำเนินการต่อไปเนี่ยเรื่องของแผนการปรับปรุงงานในอนาคตเป็นอย่างไรเหล่านี้เป็นขั้นตอนที่จะทำให้ภาครัฐมั่นใจกับเรานะครับถามว่าในการเตรียมความพร้อมนะครับในด้านกายภาพนะครับที่จะทำให้ภาครัฐได้มองเห็นถึงความพร้อมของพวกเราเนี่ยเราควรต้องเตรียมการก็เห็นเช่นท่านต้องมีการเตรียมแนวกันไฟซึ่งผมเชื่อมั่น นะเชื่อมั่นว่าพวกท่านมีนะครับเส้นทางหนีไฟอยู่ตรงไหนนะครับในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับแผนการแบ่งแปลงย่อยสำหรับการเผาเราคงไม่ได้เผาเป็นแปลงใหญ่ๆแต่มีแผนในการเผาเป็นแปลงย่อยๆแปลงเล็กน้อยหรือจะเผาทั้งวันวันนั้นจะจบหรือเผาหลายๆวันก็ต้องมีแผนในการแบ่งแปลงเหล่านี้ เครื่องมืออุปกรณ์ยานพาหนะนะครับมีพร้อมไหมแสดงให้เขาเห็นนะครับความพร้อมของระบบการสื่อสารภายในภายนอกนะครับความพร้อมของกำลังคนของเรานะคนเรามีความพร้อมขนาดไหนมีกำลังเพียงพอไหมเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมหรือยังสมรรถนะร่างกายพร้อมหรือเปล่านะครับ แหล่งน้ำอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นเมื่อเรามีความพร้อมและขั้นตอนการเผาแผนในของขั้นตอนการเผาเราก็ต้องโชว์ให้เขาเห็นนะครับว่าเราจะมีการจัดรูปแบบการจุดไฟอย่างไรมีการควบคุมไฟอย่างไรทำให้เขาเห็นมีการเฝ้าระวังเหตุฉุกเฉินอย่างไรมีระบบบังคับบัญชาอย่างไร ประสานงานสื่อสารอย่างไรมีการคำนึงถึงความปลอดภัยในการดำเนินการอย่างไรซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับพวกเรานะครับอย่า ดับไฟอย่าควบคุมไฟจนกระทั่งลืมถึงความปลอดภัยของตัวเองร่างกายเราสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆซึ่งกระบวนการวิธีการตัวอย่างในการจุดไฟเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมีหลากหลายวิธีมากนะครับซึ่งตรงนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติเองหรือกรมป่าไม้เองก็มีการศึกษาวิจัยมีการเขียนตำราเหล่านี้มาอยู่มากพอสมควรผมเชื่อว่าเขาสามารถให้คำปรึกษากับพวกท่านได้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ทางคุณสิรินะครับซึ่งก็เป็นอดีตนักวิชาการจัดการไฟป่านะก็ได้ เขียนเรื่องเหล่านี้เอาไว้นะครับ หลังจากเราเผาไปแล้วอย่างที่ผมบอกเราไม่ใช่เผาเสร็จแล้วจบ นะเราต้องมีกระบวนการมีแผนงานในการติดตามนะครับว่ากระบวนการเผาเสร็จแล้วเนี่ยเราดับไฟสนิทไหมแน่ใจหรือเปล่าว่าดับสนิท ตรวจสอบพื้นที่ไฟไหม้ นะครับให้ชัดเจน การจัดการแนวดำเชื้อเพลิงเหลือทำอย่างไรประเมินผลการดำเนินการทั้งหมดนะครับ มีความ ครบถ้วนสมบูรณ์ไหมสรุปผลให้เรียบร้อยนะครับแนวปฏิบัติที่ดีอะไรที่ต้องปรับปรุงนะติดตามผลกระทบต่อระบบนิเวศและการฟื้นฟูถ้ามีความจำเป็น ถ้าหากว่าท่านอยากหรือท่านประสงค์จะดำเนินการจัดการเชื้อเพลิงเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐและเพื่อที่จะทำให้วัตถุประสงค์ของการจัดการพื้นที่ของผู้ท่านเนี่ยสำเร็จตามเป้าหมายเนี่ยสิ่งต่างๆที่ผมได้พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยก็อยากให้ท่านได้คำนึงถึงในกระบวนการจัดทำแผนการจัดการไฟในชุมชนสุดท้ายฝากไว้ว่าเราอย่าใช้ไฟโดยขาดความรับผิดชอบนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วท่านจะ ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่จุดไฟเผาป่านะครับก็ผมก็ขอ จบการ บรรยายนะครับให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการจัดทำแผนการจัดการไฟในชุมชนของพวกท่านทุกคนนะครับก็ขอให้การจัดทำแผนเป็นไปด้วยดีประสบความสำเร็จและขอให้สามารถนำแผนนี้ไปใช้ได้จริงนะครับและผมจะขอเป็นกำลังใจเอาใจช่วยพวกท่านอยู่นะครับและมีโอกาสจะได้เข้าไปในพื้นที่แล้วก็ไปติดตามดูพวกท่านด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ